สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Heroes of Newerth หรือว่าเกม HoN นั่นเองครับผมซึ่งวันนี้ผมมาเล่นใน ซีรีส์ Silent Whale นะครับเนื่องจากว่าผมป่วยแล้วผมเป็นหวัด แล้วผมปวดหัวแล้วผม ขี้เกียจพูดแล้วผมมึนหัวก็เล่นเงียบๆแล้วกันนะแต่ว่าผมอยากที่จะ แบบอัดคลิปมาเพราะว่าผมก็หายไปหลายวันเหมือนกันนะก็ตามนั้นเลยครับถ้าสมมติว่าพูดน้อยไปอะไรก็อย่าว่านะเราไม่ต้องมาบอกนะครับว่าพี่ผมชอบพี่พูดได้เยอะมากเลยอันนี้ก็เข้าใจนะครับแต่ว่าซีรีส์เนี้ยเป็นซีรีส์พูดน้อยดิ ก็ขอให้ทำความเข้าใจในส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากรอซีรีส์ที่มันพูดได้เยอะหรือว่าอธิบายเยอะไม่เหมือนซีรีส์ที่เงียบอย่างเงี้ยก็ แนะนำให้รอดีกว่านะครับ ตามนั้นเลยแล้วก็แค่นี้แหละ
I sense a great power in this world. Great minds think
แค่ฟังจากน้ำเสียงผมก็คงจะรู้นะครับว่ามันเป็นหวัดอ่ะ
Good choice. Great minds think alike. I heed thy call. Great minds think alike. With a pure mind.
ดูล่างพอนะ
Well thought. A good choice. Well thought. And will rip you apart from inside out. Great minds think alike. A good choice. I heed thy call.
แล้วผมจะดีนายทำไมก็ไม่รู้เนาะ
Great minds
บางที่ดีนายไปก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลยแค่ทำให้เขาไม่ได้คีย์ไปเฉย
Your thoughts betray you.
แต่ด็อกเตอร์นี่ก็เหมือนยังไม่ได้คีย์ไปเนาะ
They won't even know what hit 'em. Fear is for the enemy. What destiny awaits? Well thought. Mind over matter. I heed thy call. A good choice. Well thought. Your thoughts betray you. I heed thy call. A good choice. What destiny awaits?
Great minds think alike. Fear is for the enemy. Your mind will shatter. With a pure mind. Fear is for the enemy. I sense a great power in this world. I heed thy call. With a pure mind. I will rip you apart from inside out. Great minds think alike.
หกปะวะ ไม่ตายอยู่ดีเฮ้ยตายอยู่ดี
Choice. Great minds think alike.
Bloodlust.
My life for Newerth. Mind
มารุนเทพด้วย
ศัตรูหายไป
With a pure mind. Will thoughts.
ปลาทรายใส่ทาหลอดเลยได้ป่ะ
Regeneration.
เฮ้ยอย่าเพิ่งซ่าดิเดี๋ยวตายระวัง รอให้เราไปถึงกันดิเราค่อยเข้าไปอ่ะ
I heed thy call. They won't even know what hit 'em. What destiny awaits?
One of your structures is under attack.
I sense a great power in this world. What destiny awaits? My life for Newerth. Mind over matter.
มันบวกกันเร็วจริง
ตันให้
One of your structures is under attack.
ทำไมไม่ถึงเลยรีบบวกกันไปไหนวะเนี่ย แล้วทำซ่าอยู่ เฮ้ยโอ้โหเต็มเต็มเลยคลิป
Serial killer.
เงือบ
I sense a great power in this world. What destiny awaits? Will thoughts. My power can bend all to my will. A good choice. My life for Newerth.
เอ้า
With a pure
Engineer มาบนได้เปล่า
One of your structures is under attack.
เดินไปกลางจะฆ่าได้มันด้านหลัง แซนเวดแซนเวดเดี๋ยวดูบนนะบนน่าจะบวกอ่ะ
เนี่ยตัวถอดเนี่ยบางๆให้เรา
ศัตรูหายไป
ปลาทรายไปเลยมีเลียมีมานามีลีมานา
One of your structures is under attack.
มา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 เอาได้ป่ะมามาดีมาดีมาหน่อยมาหน่อย เฮ้ยโหอะไรวะด็อกเตอร์มาด้วยไม่ทันแล้ว fail เลย ซาโลมอนไงไปเอาตัวไหนอ่ะ ไปเอาทารอตแน่เลย มันอยู่ในป้อมมันจะ warp ซ้อนได้ดิถ้าไปเอามันข้างในตายคู่อ่ะ แต่ซาโลมอน ulti ไปแล้วด้วยเดี๋ยวรอบหน้าไปฆ่าได้มั้ง
กลางหายว่ะ
นาอยู่ล่างเฮ้ยเอาดับหน่อยคิวมันอะ
แป๊บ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  รุนบนรุนบน
คือดับมาด้วยแดม ในหาอยู่ล่าง คือดับมาด้วยนะใครวาบลงอ่ะ
มาดิมาดิ
ศัตรูหายไป
ดูขึ้นหน่อย
Ultimate Warrior.
วิ่งวอล์กว่ะ
มีดัตมีดัตมีดัตเดี๋ยวกดดัตเดี๋ยวกดดัต
สวนเลยสวนเลยสวนเลย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โดน Engineer จะช้าไปก้าวหนึ่งอ่ะ ปาทรายเลยว่ามันไม่มี ulti มันไม่มี ulti ซาโลมอนไม่มี ulti มาให้มี ulti ไล่เลยไล่เลยตายตายชัวร์ ไปวิ่งไม่ทันวะ โห ได้อยู่มั้ง
โอ้ยโดนเลยปะกู แต่ระวังนะฮะ
ในฮาวอยู่ไหนในฮาวอยู่ไหนอ่ะ ติ๊กได้ป่ะติ๊กได้ป่ะ
มันไปไหนแล้วไม่รู้ว่ะมันไปไหนแล้วไม่รู้ นี่ไง
นี่ไง
ถูกไหม
ไม่โดนอีก อุตส่าห์จิตสัมผัส
ไม่โดนหรอกเพื่อน เฉียดเฉียดหน่อยเฉียดหน่อย
ได้ถอยได้ละมั้ง ถ้าบวกนานนี่มัน
ไม่มีดัดนะพี่
วาร์ปลงมาบวกรัวๆได้น่าเสียดายกดดัดรอบแรกไม่โดน
ตายเกิดแล้วนะ
ลูกนี้น่าเก็บดัดเรามีคนต้องเสียสละแล้วล่ะ
ไปช่วยตัวหลังได้ปะ
เฮ้ยจะดีเหรอ
ไอ้
ตายหมดอย่างนี้
หวย
ยีไม่น่าอันติเลย จริงๆก็โทษไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่เห็นอะแล้ว เสี่ยงอันติไปอะ ถ้าตะกี้ไม่ได้อันตินี้ไปสวนฆ่าได้อีกหนึ่งตัวจนอย่างน้อยเลยอะเนี่ย น่าเสียดาย
โดนอ้อม
เฮ้ยใครโดนเนี่ย ไม่มีเกิดได้มั้งดูจากทรงแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้แล้วจะซื้อดัตทำไมวะเนี่ยมันตายหมดแล้วอะ <laughs> ฮะ
Onslaught.
ดันกลางไปดิทีเนี้ยดันในล่าง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไม่ได้คีปเลยอ่ะ
One of your structures is under attack.
เฮ้ยวิ่งไปเร็วมาก มันออกไปแล้วนะมันไม่รอจังหวะนั่นอ่ะ น่าเสียดาย นี่ไงมานี่เลยไง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เฮ้ย อะไรมันจะใจถึงขนาดนี้
Massacre!
หลานี่ก็ใจถึงเหลือเกิน ดีเกิดสินะ นี่ไงกวาดคีปหมดเลย เฮ้ยทำไม skill ไม่ได้วะ สวยแล้วไง เกือบตายวะตายปะเนี่ย เฮ้ยแต่แซนเวจลงมาช่วยแล้วอะ
One of your structures is under attack.
แดงเลยแดง แดงเลย แดง
ไปไหนแล้ววะ
ดีเลย 1 วิไอ้เหี้ยแก
โอ้ยนิดเดียว
ต้มเลยต้มเลย
ดีดีดีมาดี
เฮ้ยเกือบตาย ก็งงทำไมมันใบ้ไม่ได้เอ้ยทำไมมัน skill ไม่ได้โดนใบ้นี่เอง นี่ก็ใจถึงเกิน ไม่ทีมเรามันโหดจัง <laughs> เล่นแบบไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยลุ้นลุ้นได้ละพีเคเราค่อยซื้อเครื่องนี้ก็ได้โหแล้วอ๋อแซนเวจไม่ใช่ลา อ๋อต้องขอโทษนะครับ มันเป็นหวัดอยู่แล้วมันคัดจมูกไงไม่รู้ว่ะ อ๋อ
เดี๋ยวเมียวอ่ะเดี๋ยว
โอ้โหสบาย ด็อกเตอร์ไม่อยู่ด้วยตายแน่นอน
มาดิ
โอ้โหทำไมมันถึงขนาดนั้นวะ เฮ้ย แค่ทา หลอดเลือดประมาณ
One of your structures is under attack.
800 900เนี่ยนะ ขนาดนั้นเลยเหรอ เฟลว่าไงคิดว่าตาย หรือว่าเรายังไม่16แต่มันก็แรงนะ มันก็แรงไม่พอลุงนี้น่าจะกดเฮดแล้ววิ่งตามต่อน่าเสียดายแต่ช่างมันเถอะ โหแต่โดนอย่างนี้โดนทุกอย่างโอ้โหต้องเดินตามลาด้วย
Savage Six. The Legion have destroyed a Hellborn
เย่16 แล้ว
ลองล่างล่างกลางเลยกลางเลย
tower. One of your structures is under attack.
โหแล้วลาซ่ามาก
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เอาล่างต่อนะ
มันเลือดแค่800นะตะเกียแต่ว่า damage ไม่แรงพอ
One of your structures is under attack.
กลางเลย
เอานี่ก็ได้มั้งแดมเพียมา ไม่ต้อง ulti หรอมั้งเสียดายของ
เฮ้ยโดน เออเออโอ้โหโหคอมโบตายดีว่ะ
ผมไม่มีเพื่อนมาเลยเหรอวะกำลังมา โอ้ยโดนทุกอย่างบนโลก บิงไม่ได้ได้ละจะบิงดีปะวะ อ้อย
เห็นลงศพเลยกู เจอไหมตายชัวร์ไหมอินจิเนียร์ ทางเนียนปะ
อือหือ ไม่มีอันตีแล้วไม่รอดแน่นอน
ระวัง
เอาเลยดีเอาเลยดี โอ้ย ตามได้มั้ง เฮ้ยเพื่อนมาละโทษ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  <laughs>
ยกตัวเองอะ
ขำแก้เขิน ยกตัวเองเฉยเลย เอาไอ้นี่ก็ได้มั้ง อันติไปเลยแล้วกันง่ายๆ โอ้ยมันไม่ตายวะ ชิบหายแล้วไง ต้องถ่วงลาให้ได้นานที่สุดอะ เฮ้ยนายฮาวหายไปไหนวะ
ไม่มีดัตอ่ะ
โอ้ย ไม่ตายอีกชิบหาย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไม่ตายแล้วตัวลำบากมาก
Domination.
โอ้ยยกไม่ขึ้นอีกกดไม่โดนไม่ใช่ยกไม่ขึ้นหรอกยิงมันต้องยกขึ้นนะถ้ากดโดน โอ้ยมั่วชิบเป๋ง คนมั่วเลย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้โหตายเนี่ย โอ้ยเกือบไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอตั้งหลักก่อน เล่นโคตรมั่วเลยมันเกิดอะไรขึ้นตะเกีย
เอาไง
เอาของได้มั้ง
มาไหมล่ะ แย่กลับเถอะ ขวาล่างหมดอ่ะ
ใครคิดว่าสิทธิ์ถืออายดิ ผมว่าน่าจะได้นะ
เดี๋ยวเราถือให้มั้ง
เหลือไอ้ที่ไหนแน่นอนอ่ะ
มาดิมาตีคองดิระวังโดนก่อนนะอยู่คนเดียวอ่ะ ยิงไม่เข้านี่หว่า ไม่ใช่ยิงไม่เข้ายิงไม่โดน อ้าว
เพียบเลย
โอ้ยทำไมมันแหลกๆเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ระวังนะ
รีบเก็บรีบไปดีกว่า
Kongor has been slain.
เอาสองตัวนะ
ไม่รอด ไหนฮาวไหนฮาว
One blade, two kills. Double down. Champion of Newerth. Nemesis.
เอามาแหลกห้า
กดดัดทำไมไหนฮาวตายอยู่ มาอยากเกิดอยากเกิด ยกไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ย ซ่านี่ก็ซ่าเกินไป ทีนี้เอามากางอันติให้ได้เอออย่างนั้นละดีงั้นละดี เฮ้ยอย่าเพิ่งดิใครใช้นกเนี่ย
One of your structures is under attack.
ทองเหลืองสามหมื่นต่อใครวะ
เวลาอันนี้อะไรเนี่ย
โอ้บแหลกล่างเลยนะ
แล้ววาร์ปเราหายไปไหนวะขายทิ้งเหรอแล้วทำไมใครมันใช้นกรัวๆเลยเนี่ย
ไม่ใช่เนียนบนเราล่าง คุมอยู่ ทางมาล่างหมดแล้วสองสาม
อ้าวรุนโบนิกเวนกรรม
มาดิ
One of your structures is under attack.
เฮ้ย เป็นตุ๋ยบ้านด้วยเหรอ วาร์ปเลยปล่อยไปเถอะ โหเลือด1,100นะ
ผมกินเนี้ยมาดิ หนังตีไม่ช่วยได้เยอะนะมึง ไปเอาดิ
แอนเวดโดนก่อนแล้วไงล่ะ
อีป้อมเนี้ย
จะตีทันไหมเนี่ยตัว damage ไม่มาเลยอ่ะฟาร์มอยู่อ่ะ ใกล้ได้ของมั้งแดมเปีย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
รอนับหนึ่งนะเพื่อน อันนี้จะมาเอาอเลยอไม่จบเลย เหลือข้อนาทีเดียวอ่ะ
ผมมีเรียนตีด้วย โหดเกิน
Bloodbath.
เฮ้ยเดี๋ยวเราตีสู้เลยเรามีคองอยู่อ่ะ
Shadow Warrior. Bloodbath. Double tap.
ผมปลดนูไม่ได้ด้วย แต่เหมือนจะมีคนปลดให้ละ โอเค
Victory! Legion win.
ก็ถ้ามันเงียบๆไปก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่า
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ผมมึนหัวเล่นๆไปมือสั่นไปอะเนี่ยไอ้ level up เดี๋ยวอะ เล่นไปมือสั่นไปนะไม่อยากจะพูด โอเคครับบ๊ายบายครับไปจ้าไปจ้าบ๊ายบาย
Genocide!